น้ำนมมารดา แรงมาจากลูกในสวงให้ลูกกินไม่เคยหวง รักเราดังดวงฤดี ป่วยร้องงอแงพ่อแม่กังวลคอยอุ้มพัดพี ผ้าอ้อม อืดเปื้อนเหม็นฉี่เปลี่ยนให้ไม่มีรัง
ยามถึงวัน สิ้นชีพ ดับชีวา หวังลูกยา ช่วยปิดตา เวลาตาย กำหนดลมหายใจ หายใจเข้า พุท หายใจออก โธ พุท โธ พุท โธ พุท โธ กำหนดลมหายใจไปเรื่อยๆนะลูก ทำจิตให้นิ่งที่สุด ใครที่ทำจิตเป็นสมาธิที่สุด พ่อกับแม่เราจะได้บุญมากที่สุดในวันนี้นะลูก ลูกๆทุกคนเชื่อไหมว่า แม่รักเราตั้งแต่เราอยู่ในท้อง พอตั้งท้องได้2 เดือน ท่านต้องงดกินอาหารที่ท่านชอบ อาหารรสเผ็ดๆจัดๆที่ท่านชอบทานท่านก็เริ่มกิน เพราะกลัวว่าลูกในท้องจะเป็นอันตราย เพราะกลัวลูกในท้องจะได้รับผลกระทบ อะไรที่อยากกิน แม่ก็คิดว่าลูกในท้องอยากกินก็พยายามไปหามากินจนได้ พอท่านท้องได้5 เดือน 6 เดือน ลูกในท้องก็เริ่มถีบ ตอนที่เราอยู่ในท้องแล้วถีบท้องแม่ แม่เจ็บทรมานมากนะลูก แต่แม่ก็ยิ้มได้ ยิ้มเพราะอะไรลูก เพราะลูกแข็งแรง มีแรงถีบ มีแรงดิ้น ทั้งๆที่แม่เจ็บจะเป็นจะตายนะลูก แต่แม่ก็ยิ้มได้ พอเราได้9 เดือนใกล้จะคลอดแล้ว แม่ก็ไปหาซื้อผ้าอ้อมบ้าง ซื้อขวดนมบ้าง ซื้อเสื้อผ้าเด็กบ้าง ซื้อแป้งบ้าง ทั้งๆที่แม่บางคนยังไม่รู้เลยว่าลูกจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ลูกเราเกิดมาจะมีแขนมีขาเหมือนลูกคนอื่นเขาไหม แม่กังวลไปหมด แต่แม่ก็พร้อมที่จะรับ เลี้ยงดูลูก ไม่ว่าจะคลอดมาเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์อยากให้ลูกๆทุกคน รักแม่ให้มากๆ รักพ่อให้มากๆนะลูก ก่อนที่จะไม่มีพ่อมีแม่ให้รัก ข้าพเจ้า ขอสัญญาว่า จะเป็นลูกที่ดี ของพ่อของแม่ จะไม่ทำให้พ่อแม่ เสียใจ ผิดหวัง ร้องไห้ ข้าพเจ้า จะเป็นเด็กดี เชื่อฟังครูบาอาจารย์ ข้าพเจ้า ขออุทิศ บุญกุศล ในวันนี้ ให้พ่อกับแม่ ให้ครูบาอาจารย์ ขอให้พ่อกับแม่ และครูบาอาจารย์ทุกท่าน มีความสุข มีความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ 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 ทุกคนลืมตาได้ลูก วันนี้พระอาจารย์ เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่พระอาจารย์ประทับใจ มีไม่กี่โรงเรียนนะที่พระอาจารย์จะด่าเด็กนะ ก็จะมีทุกๆโรงเรียนนะที่เป็นแบบนี้นะ ซึ่งแต่ก็เขาก็รักพ่อรักแม่นะ แต่ว่าเขาไม่แสดงออก ไม่แสดงออก ซึ่งคนแบบนี้จะต้องบิวกันเยอะหน่อย แต่รักพ่อรักแม่นะ